สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ วันนี้เราอยู่ที่งานไหมเมียงขอนแก่นค่ะ ชมฟรีนะคะ แต่ไม่ซอดแจ้งนะคะ ชมฟรีค่ะ ชมฟรี เริ่มแสดงจะทุ่มหนึ่งเลยนะคะ งานแล้วนะคะ คือว่า
แนวกินเฮ็ดดีซุมื้อ สูบ่พากันย่อง
เอ้า เขาบ่ได้ว่าหยัง ย่องซุมื้อ ถ่ายคลิปลงซุมื้อ
ย่องจังได๋ เว้าเทิงเวทีนี่
เอา บ่ได้เว้าค่ะ บ่ได้เว้าค่ะ มีแต่ข่อยสิด่าไอ้นนท์นี่ ทอดหมูให้เจ้ากินนี่ มันบ่มีเสียง เสียงมันเบิดนำทอดหมู ก็บอกว่าทอดมาให้ข่อยไปกิน เจ้ามันเสียงเบิดย้อนเจ้ากินทอดหมูทอดปลาอีหยังจังซี่ล่ะ
แม่นอยู่
เออ
ไปอย่าเฮ็ดเป็นทอด
เฮ็ดไปทอด ซุปบักเขือไปจังซั่น ซุปบักมี่ ป่นปลาอีหยัง ลวกผักจังซี่แล้วกิน คันทอดคันหยังเอามาให้ข่อยกินพี้
ไปหาน้ำมากินเนี่ย
เอา เจ้าบ่ขายของเสียนนท์ เออ บ่ขายของ พี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ โอ้ย ต้มยำทะเลน้ำข้น
กินเหมือนวงเลยยังเหลือหลายอยู่
โอ้ย เหลือหลายเลยเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ย ก็บ่ได้มางานไหมแล้วจะบ่ได้กินต้มยำทะเล น้ำข้นพี่น้อง
เขาเฮ็ดดีซุมื้อเดี๋ยวนี้
จ้า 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 ก็บ่ได้ว่าหยังได้ล่ะ ก็ว่าดีได้ล่ะพุ่นน่ะ เนาะพ่อเนาะ อร่อยไหมพ่อ
อร่อย
พุ่นน่ะ บักหอยแมงภู่ ป๊าด พี่น้อง พุ่นน่ะ ฮอดกุ้ง เปื้อด มีฮอดกุ้ง มีกุ้งพร้อมพี่น้อง มีกุ้งพร้อม เทิงกุ้ง เทิงหอย เทิงปลาหมึกบ้างเนี่ย พุ่นน่ะ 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 ป๊าด ติโต ปื๊ด แต่ว่าเห็ดกับฟาร์มหนึ่งคือเก่าล่ะ <laughs> เห็ดหลายคือเก่าล่ะ เห็ดนางฟ้า ปื๊ด บักหอยแมงภู่แหม ป๊าด ติโต โอ้ ปื๊ด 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 กินเยอะๆนะพ่อนะ หุงข้าวเจ้า มีข้าวเจ้าด้วย ป๊าด ต้มยำทะเลหม้อบักใหญ่พี่น้อง โอ้ เลิศ เลิศหลาย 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 ขอบคุณแม่ครัว ขอบคุณหัวหน้า โอ้ย สะพอได้หน่อยมันเต้นหาวแล้วล่ะ โอ้ย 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 เออ ได้กินอาหารทะเลจังซี่นะแม่
กินหยังล่ะ
กดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง หยังกับพ่อ ข่อยบ่ทันกินแล้ว ข่อยจะมาจอบเบิ่งกุ้งอยู่นี่ ยามใดบ่จอบกุ้งมาปล่อยอีก ผู้เนี่ยกุ้งพี่น้องเอ้ย กุ้ง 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 มีหมดนะคะ มีหมดนะคะ เลิศ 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 เลิศ